ข้าวเหนียวตัดสังขยาใบเตย สีสวยๆกลิ่นน้ำหอมเนื้อเนียนนุ่มละมุนละลายในปาก พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับ malamo kitchen ในเมนูขนมไทย ข้าวเหนียวตัดสังขยาใบเตยนะคะ เราจะใช้ข้าวเหนียวเขี้ยวงูใหม่ในการทำเพื่อให้เนื้อขนมออกมามีความนุ่มนะคะ เรานำไปล้างน้ำให้สะอาดโดยใช้สารส้มขัดเบาๆ เพื่อให้เม็ดข้าวเหนียวมีความใสและไม่หักง่ายนะคะ หลังจากนั้นเราจะแช่น้ำทิ้งไว้ สามถึงสี่ ชั่วโมง หรือค้างคืนก็ได้ค่ะ นี่เป็นข้าวเหนียวที่เราแช่ไว้ค้างคืนเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปล้างน้ำออกอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กรองใส่ตะแกรงกรองไว้นะคะ เราไปดูส่วนผสมอื่นๆกันเลยค่ะ ส่วนผสมในชั้นที่เป็นข้าวเหนียวนะคะ เราจะใช้กะทิ ใช้เป็นกะทิสดหรือใช้เป็นกะทิกล่องก็ได้นะคะ แต่ในคลิปนี้ใช้กะทิอร่อยดีค่ะ น้ำตาลทรายขาว เกลือป่น เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ ล้างข้าวเหนียวแล้วผึ่งไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ เดี๋ยวเรานำมาเทใส่ถาดเลยค่ะ ใช้ถาด แปดคูณแปด นิ้วนะคะ เกลี่ยข้าวให้เสมอกันทั้งถาดนะคะ ในระหว่างนี้เราจะเตรียมน้ำใส่ซึ้งตั้งไฟให้เดือดไว้เลยนะคะ เรามาเตรียมกะทิในส่วนที่จะนึ่งกับข้าวเหนียวกันเลยนะคะ ใส่น้ำตาลทรายขาวลงไปในกะทิเลยค่ะ เกลือป่น คนให้น้ำตาลและเกลือละลายนะคะ น้ำตาลละลายดีแล้วเราจะตักน้ำกะทิใส่ลงไปในข้าวเหนียวเลยนะคะ เกลี่ยให้น้ำกะทิท่วมข้าวให้หมดนะคะ ให้เสมอกันแล้วเราจะนำไปนึ่งในซึ้งที่น้ำเดือดแล้วนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ ปิดฝานึ่งครึ่งชั่วโมงด้วยไฟกลางนะคะ ส่วนที่เป็นหน้าขนมเราจะใช้น้ำใบเตยนะคะ ใช้ใบเตยหอม ล้างทำความสะอาดหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ นำไปปั่นกับน้ำและนำมากรองนะคะ จะได้น้ำใบเตยตามนี้เลยค่ะ สำหรับสีของน้ำใบเตยขึ้นอยู่กับสีของใบเตยด้วยนะคะ ส่วนผสมหน้าสังขยาใบเตยนะคะ เราจะใช้กะทิ ใช้น้ำใบเตย ใช้ไข่ไก่เบอร์สอง ห้าฟองค่ะ ใช้น้ำตาลปี๊บ แป้งข้าวเจ้า เกลือป่น ได้เวลาแล้วนะคะ ปิดแก๊สเลยนะคะ ข้าวเหนียวของเราสุกกำลังดีเลยนะคะ เราจะกลับด้านนะคะ เรากลับด้านข้าวเหนียวแล้วก็เกลี่ยให้เขาเสมอกัน กดข้าวเหนียวให้แน่นๆนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เขาเซตตัว เดี๋ยวเราจะไปทำหน้าขนมเลยนะคะ ขั้นตอนนี้เรามาทำส่วนผสมของหน้าขนมนะคะ นำแป้งข้าวเจ้าเทลงไปในน้ำใบเตยค่ะ คนให้แป้งละลายนะคะ ให้เป็นเม็ดค่ะ เราจะต่อยไข่ใส่ในชามผสมนะคะ ต่อยครั้งละฟองใส่ถ้วยเล็กก่อนนะคะ เผื่อว่าถ้าไข่มีเสีย เราจะได้เอาออกได้ค่ะ ได้ไม่ต้องเสียทั้งหมดนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปแล้วเราจะคนให้น้ำตาลละลายนะคะ ถ้าหากน้ำตาลปี๊บเป็นก้อนมากเราก็ใช้วิธีขยำเอานะคะ กับน้ำใบเตยเลยค่ะ สีของหน้าขนมเรานะคะ ด้วยธรรมชาติของสีเขียวใบเตยกับสีของไข่จะออกมาเป็นสีเขียวอมเหลือง แต่ถ้าหากเราต้องการให้สีออกโดดเด่นไปในแนวสีเขียวมากกว่านี้นิดนึง เราสามารถที่จะหยดสีเขียวแอปเปิลลงไปได้นิดหน่อยนะคะ คนให้เข้ากันแล้วนำมากรองค่ะ ในขั้นตอนของการกรองนะคะ จะทำให้ได้เนื้อขนมที่มีความเนียนนะคะ แล้วก็สะอาดค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ คนไปในทางเดียวกันค่ะ คนตลอดเวลานะคะ ในระหว่างนี้เราเตรียมเปิดแก๊สส่วนที่เป็นซึ้งที่จะนึ่งรอไว้เลยนะคะ เนื้อขนมเริ่มเซ็ตตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สนะคะ แล้วนำไปเทในถาดข้าวเหนียวเลยค่ะ จิ้มฟองเขาหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวนำไปนึ่งเลยค่ะ สูตรนี้จะได้เต็มถาดพอดีนะคะ ได้เวลาแล้วนะคะ ขนมสุกแล้วค่ะ สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนน้ำที่อยู่ที่หน้านี่ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาจะแห้งไปนะคะ ปิดแก๊สเลยค่ะ วิธีเทสว่าเนื้อขนมของเราสุกหรือเปล่านะคะ ใช้ไม้จิ้มลงไปนะคะ แล้วไม่มีแป้งติดขึ้นมานะคะ แสดงว่าสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะพักขนมทิ้งไว้ให้เย็นแล้วค่อยนำมาตัดเป็นชิ้นๆนะคะ ขนมของเราจะสีสวยสีเขียวอ่อนๆและกลิ่นหอมใบเตยมากๆเลยค่ะ ไม่มีกลิ่นคาวไข่เลยนะคะ ข้าวเหนียวตัดสังขยาใบเตย สีสวยกลิ่นหอม เนื้อเนียนนุ่มละมุนละลายในปากเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมของเรา สีสวยกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ เนื้อสังขยาเนียนนุ่มละลายในปาก รสชาติหอมหวานมันอร่อยสุดๆเลยนะคะ ลองทำกันดูนะคะ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับ malamo kitchen เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกความคิดเห็น สวัสดีค่ะ